ครับผมสวัสดีครับผมเนาะก็ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดบายศรี บายศรีเริ่มมาแล้ว นี่
อ๋อนี่คือแบบเป็นครอบครัวเลย แม่ทำมา
อันนี้เบิดร้านไปนี่ครับผม พากันมาเบิดร้านไปนี่ <laughs> พากันมาเบิดร้านไปครับ
เอ้า
<laughs> ผู้ใดผู้ใดผู้ใดมีคนเฝ้าร้านอยู่แม่นบ่
แรกเลยที่ทำช่องบูมบูมใช่ไหม ก็ทำต่อเนื่องมาเลย
เยอะ ไปหาลุงอีกแล้ว
ก็เลยทำให้อ่าผันเป็นธุรกิจครอบครัวเลย
จ้ะ
ก็เป็น ครอบครัวนะคะนี่ก็จะเป็นคุณพ่อนะคะ
ลุง ลุงเอาถุงบ่
ประกอบ
อ๋อแกจะใส่โคนต้นไม้ใช่ไหม
นี่คือ
ถ้าเป็นหญ้าเนี่ยแกไม่
ทำได้หมดเลยนะคะทั้งหญิงทั้งชาย ปราณีตมาก เจ้าเฮ็ดเป็นคือเขาบอ
โอ้ยถ้าเฮาเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้งานทันแล้วเนาะ
คุณธีรารัตน์สวัสดีค่ะ
เออ ก็ปล่อยเพิ่นได้งานนำแหน่เห็นว่าก็ได้เออ
แม่นติ เฮ็ดบ่เป็นก็บอกแหน่
เว้ยคนอุดรเฮ็ดเป็นเบิดแล้วเนาะ
โอ้ คนอุดรเฮ็ดเป็นหมด
เออ
ลองลองลอง
หลานปู่หลานลูกหลานปู่ศรีสุโธเขาเจ้าเฮ็ดเบิดเป็นเบิดแหละ
จับน้ำเพิ่นแหน่นี่
ฮะ
จับน้ำเพิ่นแหน่
โอ้ยย้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดบัดรอบรอบหน้าบัดว่าเจ้ามาลักเฮ็ดของข้อยเบิดแล้วปฏิว่าอีกอะ
จักอันจักอัน จักอันหนึงจักอันหนึงแล้ว
ยากอีกล่ะ ฮะ
จักอันหนึงค่ะอาทิตย์
บ่ปล่อยเพิ่นเฮ็ดหั้นล่ะ
โอ้
<laughs> เว้าคือเด้อเนาะ
สวยงามสวยงามนี่กำลังประกอบแล้วนะคะ
นี่นะคะก็
สวยงามค่ะ
เราก็จะได้เห็น
อ่าลูกสาวก็ประกอบตรงนี้คุณพ่อก็ประกอบอยู่ทางโน้น
หน้า ก็คืออันนี้คือช่างบายศรีของเราเลยนะคะที่เราสั่งบายศรีตลอดก็จะเห็น
อืม
สั่ง
หน้าเพื่อนบ่อยๆนะวันนี้เพื่อนก็เดินทางมา
เอามื้อเช้าเห็นส่งของอยู่วันมื้อเช้านี่ เออมื้อเช้าบ่ค่อยออกมาพอดีพวกเจ้ากำลังขนของลงอยู่
มาส่งยัง
ส่งบายศรีเด้
ส่งบ่ายสี
คณะเว้นเด้
โอ้
ก็ก็ไปส่งบายศรีที่
อืม
อืมไป
อ่าจำปาดงนะคะ
อือหือ
แล้วก็มาที่เลยแม่นบ่จัน
จ้ะ
โอ้นี่เด้
เมื่อเสาร์ไปส่งอยู่หน้าจ้ะ
มื้อเช้าเพิ่นก็ไปส่งอยู่นาหั่นเด้ก่อนตอนเฮาออกมาหั่นเด้
แม่นเห็นเห็น ก็ว่าเห็นอยู่นี่กับประจำเห็นประจำ
ฮะ ก็ซ้ำแล้วงานเพิ่นเนาะเฮ้อ งานเพิ่นบ่งานเฮา
ฝีมืออยู่แล้ว
ใส่ผิดเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก <laughs> ถ้าใส่ผิดแล้วเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นดอก
อืมอุ้ยคนเช็คตลอดเด้อ เออว่าใส่มุมไหนมุมไหน
ผู้นั้นไปใส่นอ
อืม
คือความโค
อันนี้เงิน้ใช่ไหมคะอันนั้นทองเนาะ
งนะคะเสมอกันหมดเลยนะคะ
เอออันนั้นบายสีทองอันนี้บายสี
ก็จะเป็น โค้งเป็นอะไรนะเสมอ
ยัง
ไปสิบเครื่อง
เออได้ยินข่าวว่าไปซื้อโทรศัพท์อีกแล้วเหรอ
ซื้อโน่นโน่นโน่น แจ๋วคุณโน่น
มาซื้อจังกระดอกกระเดียเนี่ย
ซื้ออีกแล้ว เขาบอก
คอยถามแน่อันไปซื้อโทรศัพท์หลายๆเครื่องอัน
เขาบอก มีคนดูเท่าไหร่
ไทยแต่ละคลิปเนี่ยยอดวิวเบิ่งคนหลายปานใด
สองร้อยสองร้อยเมื่อวานได้เจ็ดร้อย
ฉันไม่แคร์ฉันไม่แคร์
โอ้โห
อย่างน้อยก็มีเสียกับลุงจิมมี่คอยดูแล
อ้าว
เออเขาบอก มีคนดูแลอยู่เออ
ฉันไม่แคร์คน
จ้ากซื้อหยังกระดอกกระเดียนะไทยยอดวิวร้อยสองร้อยอู้
เอาไม่แคร์เขาบอกว่าแคร์
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่ซื้อคนพาไป ยานี่ยานี่เมื่อคืนคอย
สวัสดีนะครับเข้ามานะครับคุยกันนะครับ
ยานี่คอยเห็นลูกสาวเจ้ามาพิมพ์ว่าแม่แม่ฟาดยามหน่อย ยอดจะได้ขึ้น คิด ไอ้ปุ๊กมันบอกให้แม่มันฟาดยาม
ต้องไปฟาดแล้วอยู่เฉยๆฟาดก็สู้เขาไม่ได้หรอก
เออ
พูดไม่ทันเขาจะไปฟาดใครได้
จริงบอกคิดยานี่ฟาดเจ้ายอดขึ้น
เอา เอาแค่
อันนั้นเว้าพื้นข่อยดอกคั่นน่ะ
เอาแค่เห็นแล้วน้ำตาไหลกันนั้นก็พอแล้ว
อันนี้กับคนไล่เฮ็ดหยังบ่มีมาเบิ่ง
เอาแค่น้ำตาไหล
เออ
อยากจะร้องไห้อะไรประมาณนี้
พอแล้วครับเห็นเขาทำใบสีน้ำตาแทบร่วงแค่นี้พอแล้ว
เออ
น้ำตาไหลไปสีมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ เออจะไม่พอแล้ว อันนี้เร็วจังทำนะครับ อันนี้สี่นะครับอันอันเล็กอันเล็กเก้านะครับอันใหญ่สอง
ที่หนึ่งแหละมีคนกดไลค์อยู่คนเดียว
นะครับ
ไปช่องไหนหมดลุงจิมมี่ลงทำไมเจ้า
โอ้นะครับนี่
อันซีนี่คือใบซีอย่างนี้ซีนี่
สี่ใบสี
ลุงได้ชั่วโมงนึงหรือยัง
ใบสี ใบสีพรม พรมสีหน้า
ไปถามเจ้าแน่
อืม
แม้พรมสีหน้า
เฮ็ดหยังเจ้าคือเลือกแม่ฮันนี่
เลือกหยัง
เลือกหยัง
เลือกอีหยัง
เฮ็ดหยังเจ้าคือเลือกเรา
เลือกอีหยังอะ
เอ้า
ผู้ใดว่าเลือกเรา
อะไร
ผู้ใดเลือกเรา
เฝ้าล้านเนาะสนะ
เออ
เออ
เออ เออเจ้า
โอ้ยเดี๋ยวโตนบ่มีคน นั่นน่ะ
ลุงบอกไปยืนทำอะไรกันบังหน้ากล้องฉันนี่
สมเพศ
ฮะ
สมเพศ
สมเพศ
สมเพศนี่มันมันสงสารมากเลยนะ
เอาเอออ๋อเหรอ
เออเออสมเพศแบบสงสารสงสาร
เดี๋ยวโตนเดี๋ยวโตน
โอ้สงสารสงสารนะใช่ไหม
นะ เออไม่ใช่สงสารธรรมดานะ
เอออ๋อ
เอฟซีเห็นไหมในสุดท้ายเราก็มีคนสงสารเราจนได้
สมเพศ เออ เห็นไหม
เห็นไหม
เออเออเอาแล้วได้เอาไงเขาก็รับได้
เออเราก็ไม่เดียวดายแล้วทีนี้เราไม่อดอยากเลยนะ
เออ
โอเค
มีคนสงสารนะ
สงสารมาก
สมเพศ
สมเพศสมเพศนี่เขาแปลว่าอะไรสมเพศอ่ะ
แบบแบบ
แบบ แบบทำทำอะไรก็ไม่มีคนดูก็ได้เอาไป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 นั่งเบิ่งอยู่ร้านข่อยเดี๋ยวไปหามีคนเบิ่ง
อันนั้นเมื่อนั้นเราบอกเราไล่ใครว่าเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปเจ้ายัง ถ่ายคลิปไว้ยังบ่ลงบ่ลงแล้วมูเจ้าลงหมดแล้วก็จะลงมืออื่น
อันนี้เออ
เครื่องเสียงอะนะ
เครื่องเสียงตั้งแต่เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้
อืม
อืม
สวยมากนะคะ สวัสดีนะคะ
มาพรุ่งนี้เช้า
มาแล้วนะคะ สวยมากนะคะบายสีที่เคยไปมาลานองค์ปู่
เพราะว่าเขา test เสียงหมดแล้ว มา test แล้ว ลองเสียงหมดแล้ว คงไม่ปรับใหม่แล้วมั้งปรับไปหมดแล้วพูดลองไมค์ลองอะไรหมดแล้ว
แนะนำก็
การเขาก็มา มาเองลืมวันเหรอ
อืมนี่ครับผมเนาะ
ฟังพี่นวัดมันชัด
คือ คือคือกลัวพลาดงานเพราะว่าตั้งแต่
บายสี
ต้องมาใช้
ไลน์นี้ไว้นี่นะครับ
พูดเล่นเลยครับ ลุงจัดการเลยลุงลุงจัดการเลย
นี่เท่าไหร่แปดสิบ
เพิ่งเปิดเมื่อกี้ครับเอาลุงเอาหน่อยที่ลุง
ของพี่เหรอ
ช่วยหน่อยครับ
ของพี่เหรอ โอ้เดี๋ยวผมช่วยเลย
อย่าให้ผมช่วย
อันนี้ โทรศัพท์ต้องว่าหลายเครื่องซื้อมาซื้อมาแล้วคนเบิ่งซ้ำนี่แหม่
ก็แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่เลย
แล้วแต่คนจะดู
อ๋อช่องป้านี่เนี่ย
ไอ้
พูดพูดว่าไม่ใช่อันเนี้ยนะ
ก็คนพา
นั่นซื้อใหม่นะซื้อเมื่อวานนี้
ก็คนพาไปซื้อ ถ้าเข้าไปแล้วคนพาไปซื้อก็ ถ้าเราไม่ซื้อนี่เขาหน้าแตกนะลุง
เออเหรอ
เออค่าน้ำมันรถเราก็ไม่ได้ช่วยเขาสักหน่อย
โอ้ยผมก็ไม่ไม่เอาทำไมชอบ
น่ะ
อ่า
ก็ทำไงได้เลย เพื่อนพาไปแล้ว
เออ
ไม่ใช่เข้าไปในร้านแล้วจะต้องซื้อถ้า
เดี๋ยวก็จะ
เออ
ไม่ถูกใจแล้วก็บอกเอาไว้โอกาสหน้านะครับ
เออ
เออ
ไม่ได้เรา
อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้เข้าไปแล้ว
โอ้ยนั่นแหละ
มีแต่อันถูกใจ
เมียถูกใจหมดโอ้
มีแต่อันถูกใจแหละมันถึงได้เสียตังค์ให้เขานะ
อันนี้ซื้อใหม่ใช่ไหมคะ
ก็ดูดิดูจอดูกล้องดูกล้องดิเห็นไหม
อืม
ซื้อใหม่อีกแล้วลุง
ก็ที่แรกก็คน
เออ
สิบเครื่องแล้วมั้งเนี่ย
นี้เขาจะซื้อ
อืม
ที่แรกว่าที่บ้านจะ
เยี่ยมไปเลย
ไม่
ซื้อ
ยอดคนดูเป็นแสนไง
เออคนดูเป็นแสน
แสนสาหัส
แสนสาหัส
นี่นี่นี่ต้องช่องใหญ่ๆอย่างนี้หน่อยเขาเขาซื้อดิคือเครื่องเครื่องหนึ่งสี่หมื่นห้าหมื่น
โอ้โห
นี่ยอดคนดูเท่าไหร่แปดสิบโอ้
เจ็ด เครื่องเจ็ดพัน
คนติดตามสามแสนสี่แสนคนเบิ่ง ได้อะไร
เครื่องไง
แปดสิบโอ้
เขาไปเบิ้งป้าไปแล้ว
ป้าขึ้นไลฟ์อยู่ป้าขึ้นไลฟ์อยู่เออป้าแตนขึ้นไลฟ์อยู่
ป้าไลฟ์เหรอใช่ไหม ป้าป้าอยู่
อ่าวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามช่องใหญ่เร็ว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 
รู้อยู่
เอาเอาคนเบิ่งจาก
หกสิบ หกสิบ
ไอ้ สามร้อยดู
ให้ได้สามร้อย
ว้ายไม่ใช่ฮะนี่พูดแล้ว
ไว้วัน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 ที่เขาบอกว่า ไปดูชิดไปดูชิดเออไปดูเสียอาการเป็นยังไงอัปเดตอาการ
เออ เออ เออ
คนเขาไปเบิ่งแปดร้อยพูน่
แม มัน
เออว่าธรรมดาได้เนาะเออขายเสียนี่ได้กินตลอด
อืม อันแอมแปะแปะแอมไปดูอาการเสียเพิ่นว่าคนเขาไปเบิ่งเป็นรอย
โอเคนะครับผมนะนี่ก็เป็น บายสีนะครับ มีบายสีบัลลังก์ มีบายสีพรม
อย่ามาจ่อ
อันนี้ก็คนเบิ่งสิบสองคนอู
ว้าย้ห้านาทีเองเพิ่งขึ้น
ห้านาที
ป้าลงแล้ว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมนะ
คนกำลังมาป้าลงแล้ว